อ่ะครับ ตอนนี้ผมกับคุณเบิร์ตนะครับผมโจ้เปรมศักดิ์จาก
ครับ
CarOnline นะครับ และคุณเบิร์ตจาก จี ที อาร์ Max on Wave นะครับ ก็อยู่กันใน Nissan Note นะครับ ซึ่งเราเดินทางกันมาวันนี้เป็นแบบ one day trip นะครับ จากที่โรงแรมอิสตินบนถนนสาทรมาจุดหมายปลายทางกันที่อัมพวานะครับ ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเราก็จะไปแวะไปกัน ก็วันนี้วันที่เรามาเนี่ยนะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่รถสามารถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้นะครับ
ใช่ วันเนี้ยนะ ก็คนที่ซื้อคิวแรกๆอะนะเขาก็จะได้ขับเหมือนเราละ
ก็ได้กันก่อน
อาจจะเลิกออกเช้าออกบ่ายออกเย็นอะไรก็แล้วแต่เขาอะนะ
อ่า
พอมันนั่งอะโจ้
ถ้าเกิด ครับ
อืมสัมผัสแรกเลยนะ ที่ที่รู้สึกได้นะ ปรับยังไง ไม่เข้ากับเบาะ
เบาะ อันเนี้ยคุณคุณมาเสร็จปุ๊บเนี่ยถือว่าผมเนี่ย
กระยึกกระยักกระยึกกระยัก
ของผมนี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้ขับ แต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆแบบขับแบบ full review แบบว่านั่งแล้วรู้สึกซึมซับได้ขับได้แบบเต็มที่เพราะรอบแรกเนี่ยผมไปขับในลานจอดรถอ่า ครั้งนี้มาเนี่ยเบาะกว่าจะปรับเข้าใช่ไหมมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง
ไม่ไม่ค่อยรองรับสรีระเท่าไหร่นะสำหรับผมกับคุณเบิร์ตอย่างนี้เนี่ย ปรับสักพักหนึ่งอ่าต้องกลายเป็นว่าผมต้องปรับเข้ากับเบาะไม่ใช่เบาะปรับเข้าหาผมนะ
ไม่ได้บอกเข้าหาเรานะ
อ่า เนี่ยเราต้องปรับให้นั่งกับเบาะให้มันสบาย
คือ ข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราจะคุยกันคือตอนขับมาเนี่ยนะ เราก็จะคุยกันผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้แล้วฟีเจอร์ต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะ
ฟีเจอร์เนี่ย
เยอะแยะ
รีวิวไปหมดแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่เต็มๆเนี่ยที่เราอยากจะคุย
เออ เรามา เรามาคุยเรื่องพวก
feeling ในการขับขี่
อ่า feeling ในการขับขี่พวกภายในการประกอบหรืออะไรก็แล้วแต่ เข้ามาปุ๊บอ่ะอย่างผมนั่งนะ ผมนั่งปุ๊บเนี่ยเบาะจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ปรับพนักเนี่ยมือล้วงด้านข้างไม่ได้นึกออกปะมืออะด้านข้างล้วงไม่ได้ติดติดแผงประตู
อืม อ่า ติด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 แผงประตูติดตัวที่เท้าคอนโซลเท้าแขนติดติดที่เท้าแขนนิดนึง
ถามเรานะ มันต้องเปิดประตูออกไปอ่ะ
อ่าถึงจะปรับเบาะให้มันนั่งสบายนิดนึง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าบางครั้งคนอาจจะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แกก็ปรับก่อนออกรถสิ ก็เปิดประตู
ก็ก็ไอ้นั่นถูกแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรามาสลับกันเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะถึงความสะดวกสบายแต่แต่ก็ต้องย้อนกลับไปว่าส่วนใหญ่แล้วหลายคนที่เป็นเจ้าของรถแล้วเนี่ยรถคันหนึ่งเนี่ยใช้คนเดียวอยู่แล้วอ่าทีนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้รถคันนี้เนี่ยที่เอามาวันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปหมดเดี๋ยวคันที่เราขับเป็นตัวท็อปเดี๋ยวจะไปดูกันอีกคันหนึ่งที่จะเป็นตัวที่มีออปชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นมาเป็น
มันก็ได้ เออ เขาก็นั่งกันยาวอะนะ อืม
accessory ที่แถมเข้ามาไม่ใช่แถมนะต้องซื้อเพิ่ม
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่าที่ขับออกมาจากกรุงเทพนะครับเส้นวิ่งขึ้นทางด่วนลงมาทางพระรามสองเนี่ยวิ่งธนบุรีปากท่อมาเนี่ยนะไอช่วงขับปกติเนี่ยคือ cruise ไปเรื่อยๆเนี่ยคือขับไหลไปเรื่อยๆนะเร็วบ้างช้าบ้างเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหาเกียร์ดีขึ้นเยอะต้องบอกงี้นะ ดีขึ้นเยอะเลยตัวตัว ซี วี ที ของเขาเนี่ยนะครับ
อะไรนะ
D-Steptronic เขาเนี่ย
Logic
D-Logic อะไร
D Logic เหรอไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะผมขอดูนิดนึงนะจำชื่อเรียกเขาไม่ได้
เอาเป็นว่าเขามีการปรับ
ปรับ
เอ่อปรับเกียร์ให้
ซอฟต์แวร์
อ่า
อ่านะ
อะไรนะอะไรนะ
D Step Logic
อ่า D Step Logic
D Step Logic
อ่า
นะครับ
D Step Logic
อ่ามีพายกระซิบบอกผมมาแล้วนะข้าง หลัง
D Step Logic จริงๆแล้วมันก็คือปรับเกียร์ให้มันนุ่มขึ้นนะนะ
ปรับเกียร์ให้นุ่มขึ้นกระชับขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเป็นสไตล์ของเขาก็คือตัว
เออ
ซี วี ที เนี่ยสิ่งที่ไม่ค่อยทันอกทันใจผมนะคือจังหวะ kick down
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนสักพักหนึ่งแล้วเราจะชินกับรถนะว่าเขามาแบบนี้ตามสไตล์ ซี วี ที เลยแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเร่งไม่ขึ้นนะ
ใช่
มันเร่งขึ้น
ต้องรู้จังหวะ
และอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกก็คือรถมันแค่พันสองมันเป็นอีโคคาร์คุณก็อย่าไปคาดหวังในเรื่องอัตราเร่งกันเยอะมากถามว่ามันดีในระดับตัวมันไหมโอเคนะแต่สำหรับผมเป็นคนเท้าหนักเนี่ยอยากได้เยอะกว่านี้นะครับคุณว่าไงคุณที่ลองขับเนี่ยเห็นไหมพอคุณ kick down แล้วมันน่าเสียดายนิดนึง
มันน่าเสียดายนะ ไม่คือมันคืออย่างนี้รถตัวเนี้ยมันก็ดันติดพันธสัญญา
เป็นอีโคคาร์
เออมันก็เลยจะต้องเอาเครื่องตัวเนี้ยมาใส่เพราะว่ายังไงเขาต้องทำอยู่แล้ว
มาใส่ ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่เราจะคุยกันเนี่ย feeling ในเรื่องการขับเนี่ยพวงมาลัยโอเคคมดี
อืม
นะน้ำหนักกำลังดีไม่เบาไปนะ
ไม่
ไม่เบาไม่เบาแล้วก็ไอการเป็น
ไม่เบาไม่หนัก
ไม่เบากำลังดีอ่ะ
มีน้ำหนักที่แบบว่าโอเคผู้หญิงขับดีนะผู้ชายก็ขับเอ่อขับได้นะครับก็
อ่า อืม ขับได้
control ได้ไม่ใช่แบบว่าโหงัดกันเมื่อยตุ้มนะครับ
ไอ้ที่ได้ยินเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยนะเสียงในเรื่องของ keep lane นะไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวแล้ววิ่งทับเส้น
อืมมันก็
เนี่ยคุณลองดูมันดังแค่สอง step นะอ่ะคุณลองชิดชิดขวานิดนึง
ลองอ่ะตึ๊ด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 
ไม่ต้องเปิดอ่าลองตึ๊ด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 ยังไม่ทับ
ไม่ดังว่ะ
อ่ะอันนี้ตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ตั้งใจมันรู้ได้นะว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยบางทีเออการเปลี่ยนเลนโดยตั้งใจกับไม่ตั้งใจ
เรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะพวกอุปกรณ์ต่างๆทั้งความปลอดภัยอำนวยความสะดวก
เขาวัดองศา เนี่ยคุยไปหมดแล้ว
ไปไปดูเอาแล้วกันมันเยอะมาก
สิ่งที่อยากจะคุยจริงๆก็คือในเรื่องของวัสดุที่ใช้ไอ้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น global platform
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเลยนะแม้ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนกันกับสเปคญี่ปุ่นอย่างตัวตรงเนี้ยตรงคันเกียร์เนี่ยถ้าเกิดมาเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งกลมๆปั๊มเอาไว้แล้วรอไว้แล้วด้วยมันคือปุ่ม
ใช่
e-power สำหรับตัวเครื่องยนต์
ถามหน่อยดิ
ตัวนู้น
เป็นไปได้ไหม
อ่ะ
ที่เอ่อ step ต่อไปเนี่ยนิสสันจะเอาเครื่องยนต์อื่นมาใส่
ตอบตรงๆเลยนะ
เออ
ไม่มีทางครับ
ยากใช่ไหม
ยากครับ เพราะว่า <laughs> ย้อนกลับไปข้อแรกครับ มันเป็นอีโคคาร์ครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะ เพราะว่า อันเนี้ยเคยคุยกับเขา เอามาแล้วเนี่ยนะ หลายคนบอกเอามาเถอะซื้อซื้อซื้อ volume มันไม่ได้ เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะทำยังไงครับหนึ่ง body สองเครื่องยนต์
อืม
ปัญหาเรื่องภาษีอีกซ้ำซ้อนอีก เดี๋ยวก็จะมีอีกวุ่นวายอีก ง่ายๆเลยตัดปัญหาไม่เอามา ไม่เอามา
ก็ทำก็ทำแบบมาด้าดิ
ยังไงครับ
ใส่เข้าไป
No ครับมาด้าเนี่ย เดี๋ยวคุณพาออกนอกเรื่องเลยเนี่ย คุณเนี่ย เอาอธิบายง่ายๆว่ามาด้าเข้ามาตามคอนเซปต์ ของ Eco Car เฟสสองหรือว่าเฟสหนึ่งก็ตาม แต่ว่าเฟสหนึ่งเนี่ยมันไม่มีเครื่องยนต์ดีเซล เฟสสองของ Mazda เนี่ย คุณมาผมทำให้ผมเสียหมดเลยเนี่ย ดีเซลเขาก็มีอยู่ผ่านข้อกำหนดยี่สิบ
ไม่ใช่เขาก็มีอยู่ใช่
กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเขาก็เอามาได้ทั้งสองเครื่อง อ่า แต่อันนี้เนี่ย ถ้ามาเป็นตัว e-power เนี่ย มันไม่ผ่าน
ใช่ไหม
อ่า
ดีเซลก็ไม่ได้
ดีเซลก็ไม่ ดีเซลเขาไม่มี ตัวเล็กๆเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มี
เขาไม่มี
ในบ้านเราเนี่ยเขาไม่มี อ่า
เอามาก็ดูยากอีกขายยากอีกต่างหาก
ขายยากอีก
อ่า
อ่า อ่า อันนี้ก็จบไปในเรื่องของวัสดุ
ก็
เราก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่ที่ตอน อ่าเนี่ยดังแล้วเมื่อกี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยคือเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยว เอ่อ ตัว เสียบพลุ
อืม
เสียบพลุจะมีอยู่เวลาวิ่งบน ทางที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาหิมะตกหนักๆหรือว่าหลงทางอะไรเงี้ย ก็เป็นพลุสัญญาณพลุไฟ
อืม
อ่า ไม่ต้องไปทวงเขานะเขาไม่มีขายนะในบ้านเรา
กูไปซื้อเชียงกงไงอันละห้าสิบบาทมาเสียบ
เออ เอาเลย เอาที่สบายใจ
ได้กลายเป็นตัวนอก
อ่า กลายเป็นตัวนอกนะครับ เอ่อ ตัววิทยุ ต้องทำความคุ้นเคยกันนิดนึง นะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นกันเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบทัชสกรีน แอร์ออโต้ อย่างที่เรารีวิวกันไปตอนเปิดตัวแล้ว เบาะก็ถือว่ากระชับนะ ไอ้รองหลังนี่กระชับ
บอกบอกไม่ขี้เหร่นะไม่ดีดีกว่ามาสกาเมล่าถ้าถามนะ
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าไอ้เบาะไอ้ตัวรองนั่งเนี่ย มันสั้นไปหน่อย
อ่า
นั่งยาวๆแล้วมันเมื่อย นะครับ
ดีกว่ามาสกาเมล่านะครับ
โดยรวมแล้วก็ถือว่า โอเคเลยเดียวคุ้มค่า
คุ้มค่า ถ้าถามผมนะคุ้มค่ารถประมาณขนาดนี้
แล้วซื้อเลยนะ
มันเดินทางไกลได้อะไรได้ก็โอเค
ซื้อเลยนะทั้งทีนะ ตัวกลางกับตัวท็อปไอ้ไม่ใช่ตัวล่างกับตัวท็อปเนี่ย
มันมีสองตัว
ต่างกันไม่เยอะ
เออ
เอาตัวท็อปไปเลย ของเต็มๆ มี Allow View Monitor ให้มีอะไรให้ นะ คือคอนเซปต์เดียวกับคุณเนี่ย ติดข้างนอกไม่ได้
อืม
แล้วถึงถึงจะติดได้ราคาก็แพงกว่าที่ออกมาจากโรงงาน
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันเป็นโมเดลปี สองพัน สิบเจ็ด ซึ่งมันเป็นโมเดลใหม่ ใหม่นี่คือหมายความว่าคุณเผื่อไปเลยนะ อีก สาม ปีอาจจะยังไม่ทำอะไรกับรถ
ใช่
นึกออกไหมสองสามปี แล้วมันเป็นโมเดลที่ชนกับญี่ปุ่น นั่นคือหมายความว่าญี่ปุ่นออกไม่เกิน
คือญี่ปุ่นเพิ่งออกมา
สาม เดือนน่ะ
มาเลย ตัวนี้มาเร็ว
มาเลยอ่ะ ถ้าถามว่ารถในราคา ห้าหกแสนตอนนี้ที่ที่น่าสนใจนะ ไอ้ตัวเนี้ยยังไงต้องอยู่ในตัวเลือก ถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาตัวนี้เข้าไปอยู่ในตัวเลือก รับรองได้คุณแปลก อันนี้ผมก็ไม่ได้เชียร์นิสสันนะ
เนี่ย อ่า เมื่อกี้เสร็จปุ๊บเนี่ย จอดมาก็ idle stop ทำงาน
อืม
อืม
โอเคอะลูกเล่นเยอะ
โอเค
หลาย ๆ อย่างนะครับ
นะก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ขับก็ดีแต่ว่าก็นิ่ม ๆ ตามสไตล์คือ
คือขับเรื่อยๆนะไม่ได้เน้นเน้นอัตราเร่งต้องบอกอย่างนี้ว่า
เออ
ไม่ใช่ว่าจะเอาปุ๊ดปัดอะไรอย่างนี้
ถ้าจะเอารถ เอ่อ
รถแรงขึ้นมาหน่อย
ฟีเจอร์ไม่ต้องบอกว่ารถฟีเจอร์เยอะ
ขับดี
สวยปีใหม่ ๆ ขับดีนิ่มประหยัดน้ำมัน ไอเนี่ยแหละ มาได้
อืม
เออแต่มันไม่ใช่แนวสปอร์ตบู๊ล้างผลาญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ละ
ขับรถจ่ายกับข้าวอ่ะ
เออ เอาขับไป
คุณผู้หญิงขับไปจากจุด A ไปจุด B อ่ะพอย A ไป point B แค่นั้นเราก็ถามว่ามาต่างจังหวัดไหวไหมไหว
อืม ไหวนักเรียนนักศึกษาขับก็ได้โอ้ย
ไหว
ขับมาร์คอเมร่าได้ นี่ยังขับไม่ได้ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
อ่าเอาไป
จริงๆ เนี่ยแหละ
อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากพูดคุยกันแล้ว เดี๋ยวลองไปดูอาจจะมีการรีวิวฟีเจอร์อื่นๆ หรือว่าอาจจะเป็นรีวิวรอบรถอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเจอผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ